JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ Good morning สวัสดีค่ะ นักเรียนคะพร้อมที่จะเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ teacher จ๋ากันหรือยังนะ แต่ teacher จ๋าว่านักเรียนนะคะ เตรียมความพร้อมกันอยู่แล้ว วันนี้กลับมาพบกับ teacher จ๋ากันอีกแล้วนะ เป็นครั้งที่2นะคะ ค่ะสำหรับครั้งนี้ให้นักเรียนนะคะ เรียนตามตารางเรียนเลย แต่ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมได้แก่อะไรบ้างนะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะต้องเตรียมทั้งหนังสือเรียน และก็แบบฝึกหัด และสำหรับวันนี้ค่ะ นักเรียนจะต้องเตรียมทั้งนะคะ อุปกรณ์การเขียนแล้วก็สมุดด้วย เนื่องด้วยวันนี้เราจะทำกันนะคะ ลงในสมุดด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชื่อจ๋าจะนำนักเรียนเป็นการทบทวนเนื้อหานะคะในบทที่ 7 กัน เพราะเราจะได้นะคะ ทบทวนเพื่อเตรียมตัวสอบในปลายภาคนั่นเองค่ะ แต่ด้วยบังเอิญนะคะ สถานการณ์โควิด-19 นะคะ ระลอกใหม่ระลอกนี้ก็เป็นระลอกที่ 3 ทำให้เราต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่มีอุปสรรคในการเรียนกันอยู่แล้ว ถ้าพร้อมแล้ว let's go ในหน้า 60 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะมา learn the words เหมือนเดิมนะคะ กันอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะ จากนั้นนะคะ teacher จ๋าจะมีคำถามด้านล่าง ให้นักเรียนได้ตอบ ตั้งใจฟังกันก่อนนะคะ 6 คำนี้นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบค่ะ
Page 60. Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
Rent a DVD.
Number 2.
Borrow some books.
Number 3.
Go backpacking.
Number 4.
Go on vacation.
Number 5.
Mail a letter.
Number 6.
Read a novel.
ค่ะที่หลังจากที่เชื่อจ๋าได้บอกไว้นะคะว่ามีคำถามนะคะให้นักเรียนได้ดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเชื่อจ๋าจะให้นักเรียนดูในหน้านี้กันก่อน สองคนนี้นะคะก็คือเคทกับสกอตเขาคุยกันในเรื่องของปฏิทินนี้ โดยที่เขาเนี่ยมี plan ต่างๆนะคะทั้ง 6 ข้อนี้ไว้ plan ในแต่ละวันที่ ซึ่งเดือนที่เขากำหนดมาให้ก็คือ July เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะคำถามที่เราจะต้องเจอค่ะ เขาถามว่า are you going to เราก็ดูตามข้อ 1 ได้เลยนะคะ แต่ประโยคของเราเนี่ยก็คือให้นักเรียนสังเกตคำนี้ are you going to คำนี้จะใช้ทุกคำถามเลยนะคะ เอาไว้ใช้ถึงข้อ 1 ถึงข้อ 6 แต่เราจะเปลี่ยนนะคะ การกระทำคืออันนี้สิ่งที่ทำไว้คิดไว้ ที่ให้เรามาดูกันก่อนนะคะ ข้อ 1 เราใช้คำว่า tonight เอามาจากไหน บังคับเลยค่ะ ข้อที่ 1 เราจะใช้คำว่า tonight ที่แปลว่าคืนนี้ ข้อที่ 2 เราจะใช้คำว่า tomorrow พรุ่งนี้ ข้อที่ 3 เราก็จะใช้คำว่า this weekend ก็คืออะไรคะ สุดสัปดาห์นี้ ข้อที่ 4 ค่ะ next Sunday วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ ข้อที่ 5 after school หลังจากเลิกเรียน และ in July ในเดือนนี้นั่นเองนะคะ เราก็มาดูค่ะ เดี๋ยวเชื่อจ๋านะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยดูแต่ละข้อ และจะมีตัวอย่างนะคะวิดีโอบทสนทนาของเคทกับสกอตที่เคทมีหน้าที่ในการถาม ส่วนสกอตมีหน้าที่ในการตอบ ส่วนในการตอบนั้นนักเรียนจะต้องดูคำตอบนะคะ มีคำว่า yes I am นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เขาคิดเขาจะทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่า no I'm not นั่นหมายถึงว่าประโยคคำถามที่เคสถามนะคะ ไม่ตรงกับสกอต ซึ่งสกอตเนี่ยอาจจะทำสิ่งนั้นแหละ แต่ไม่ตรงในเรื่องของคำข้างหลังว่าจะเป็น tonight tomorrow this weekend next Sunday after school หรือ in July นักเรียนก็สังเกตนะคะ ทีนี้เชื่อจ๋าจะให้นักเรียนได้ดูตัวอย่างนะคะ การถามและตอบบทสนทนากันนะคะ แล้วก็มีการพูดเข้าจังหวะด้วย นักเรียนตั้งใจฟังกันนะ ว่าวิธีการตอบเนี่ยตอบแบบไหน ไปฟังกันเลยค่ะ ตามตัวอย่างได้เลยนะ
60. B. Ask and answer.
Are you going to read a novel tonight?
Yes, I am.
Number 1.
Are you going to read a novel tonight?
Yes, I am.
Number 2.
Are you going to borrow some books tomorrow?
Yes, I am.
Number 3.
Are you going to rent a DVD this weekend?
No, I'm not.
Number 4.
Are you going to go backpacking next Sunday?
Yes, I am.
Number 5.
Are you going to mail a letter after school?
No, I'm not.
Number 6.
Are you going to go on vacation in July?
Yes, I am.
Page 60. Drum track.
Are you going to read a novel tonight?
Yes, I am. No, I'm not.
Are you going to read a novel tonight? Yes, I am. Are you going to borrow some books tomorrow? Yes, I am. Are you going to rent a DVD this weekend? No, I'm not. Are you going to go backpacking next Sunday? Yes, I am. Are you going to mail a letter after school? No, I'm not. Are you going to go on vacation in July? Yes, I am. Tonight. Tomorrow. This weekend. Next Sunday. After school. In July.
หลังจากที่ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ดูบทสนทนาของเคทกับสกอตเรียบร้อย ทีนี้ตาเราบ้าง ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า 61 อันนี้ teacher จ๋าจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อน ให้นักเรียนดูรูปภาพทั้ง 6 รูปภาพนี้ แล้วก็เส้นแต่ละเส้นที่เขาโยงนะคะ เป็นสีให้แตกต่างกันเนี่ย คือการที่เขาคิดสิ่งนั้นว่าที่จะทำเมื่อไหร่นั่นเองคำว่าเมื่อไหร่เราจะใช้คำว่า when is ทำไมตัวสีชมพูนี้นะคะ มันถึงเป็นตัวสีชมพูก็เพราะว่า แล้วแต่ว่าแต่ละรูปเนี่ย แต่ละภาพเนี่ยเขาพูดถึงใครนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเขาผู้ชายข้อ 1 ก็คือใส่ he ถ้าเป็นข้อที่ 2 เป็นผู้หญิงก็คือใส่ she นะคะ เราก็เปลี่ยนตามเลยค่ะ When is he going to ตัวสีดำนี้อย่าเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนประธานกับสิ่งที่เขาคิดไว้ข้อ 1 When is he going to go backpacking เขาบอกว่าเขาจะพายสเปเอ้ยพาย เป้เที่ยวเนี่ย ตอนไหนเมื่อไหร่ ซึ่งเส้นสีฟ้าเราก็มาดูคือ this summer นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ He's going to go backpacking ตามด้วย this summer ดังนั้นให้นักเรียนสังเกตนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะทิ้งนะคะคำว่าทิ้งในนี้คือทิ้งคำถามไว้ให้ นักเรียนก็ลอกนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ ในหน้านี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะที่ teacher จ๋าบอกเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนก็ดูรูปภาพในหน้า 61 เนี่ยประกอบด้วย ซึ่งข้อ1 teacher จ๋าก็ถามว่านะคะ When is he going to go backpacking นักเรียนก็ไปดูเส้นสีฟ้านะคะ แล้วนักเรียนก็ดูโดยการเอาประธาน he's going to go backpacking แล้วนักเรียนก็ดูเส้นสีฟ้าเขาขีดไปคำไหนนักเรียนก็ตอบแค่นั้นเองนะคะ 6 ข้อ ตั้งใจทำนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ลอกโจทย์ในหน้านี้ตาม teacher จ๋าเลย จากนั้นนักเรียนก็เลือกตอบนะคะ เขียนคำตอบให้ถูกต้องทั้ง 6 ข้อ เปิดเรียนมานำสมุดนั้นมาส่ง teacher จ๋าเหมือนเดิม เดี๋ยว teacher จ๋านะคะ จะค้างหน้านี้ไว้ให้กับนักเรียนลอกโจทย์ แล้วนักเรียนก็เลือกตอบไปด้วย ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ นักเรียนก็ดูในตัวอย่างในหน้า 61 และ teacher จ๋าก็เชื่อว่านักเรียนเนี่ยนะคะก็ เข้าใจนะคะ ถือว่าเราเป็นการทบทวนเตรียมสอบปลายภาคนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher จ๋าก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนดูแล รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกๆคนเลยนะคะ เพราะเราจะได้กลับมาเจอกันในเร็วๆนะคะ ซึ่งนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเราจะต้องเรียนนะคะออนไลน์ 3 รอบแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากนะคะเรียนออนไลน์และอยากเรียนตามปกติ เราทุกคนต้องช่วยกันค่ะ โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ อย่าลืมนะคะทำการบ้านทบทวนเนื้อหาที่บ้าน เตรียมตัวสอบปลายภาค เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Boom dia da boom, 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 dia da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on the colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom dia da boom, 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 dia da boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, blooming here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Jantasiri now and forever. Whoa, whoa. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now.
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.